สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สตาร์พดงครับจากทีมงานสหายบ้านนอกครับจากช่องสหายบ้านนอกบันเทิงนิวครับวันนี้เราจะมาทำการสำรวจนะครับภูเขาเป็นภูเขาชื่อว่าภูเขาดงอีเห็นอ้มนะครับ คือป่าเขตนี้เป็นป่าฝนเขตร้อนนะครับ ผสมกับป่าไม้เบญจพรรณนะครับมีป่าไม้หลายๆชนิดนะครับวันนี้เราจะมาสำรวจว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับมีพืชพันธุ์แล้วก็สัตว์ป่าชนิดใดบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูที่แรกครับนี่คือเป็นหนองน้ำที่ ในสมัย ยุคไดโนเสาร์ที่จะ ไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์นะครับนี่เป็นร่องรอยของอุกกาบาตนะครับที่ตกลงมาตรงนี้คือการค้นพบครั้งแรกนะครับที่เรา มาค้นพบกันโดยทีมงานสหายบ้านนอกบันเทิงนิวนะครับก็จะสังเกตเห็นพืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆนะครับที่มันไม่มีอยู่แถวที่อื่นนะครับที่นี่มัน เป็นแบบว่า ดินพวกมีดินที่มันเป็นพวกกำมะถันฟอสฟอรัสพวกซัลเฟตอะไรเยอะมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวตามมาครับจะพาไปดูพืชพันธุ์แล้วก็พวก สัตว์ป่าครับหลังจากที่เราได้เดินทางนะครับสำรวจมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ มาพบครับกับต้นไม้ชนิดหนึ่งครับซึ่งเขาเรียกว่าต้นตะค้อป่าครับเนื่องจาก ตอนนี้เป็นฤดูกาลที่มันแล้งมากนะครับ มีร่องรอยพวกสัตว์ป่ามากินกันครับมากินพวกต้นตะค้อป่านะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชมว่ามัน มีรสชาติเป็นยังไงทำไมสัตว์ป่าถึงชอบกัน นี่ครับลูกมัน ข้างใน แต่กล้องลอง เอาเน่า <laughs> เอาใหม่ เอ๊ะใช่ไหม นี่ไง อ่ะแต่กล้องลอง ไง ครับท่านผู้ชมครับตามมาครับจะมาสำรวจร่องรอยที่รอยสัตว์ป่าเดินมา ครับ นี่เป็นช่องทางครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วครับนี่ครับอยู่ด้านหน้าเรานี่เองครับ เดี๋ยวตามมาดูครับว่าเป็นตัวอะไรครับตามมาเลยครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ เอาแล้วครับนี่คือฝูงของ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นวัวบีทนะครับนี่ไม่ใช่เป็นฝูงของกระทิงป่าครับตอนนี้ซึ่งน่าจะมีหลายตัวมากครับตอนนี้เขาก็มองเราด้วยครับตัวนี้น่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่สุดครับ เริ่มมองมาทางเราแล้วนะฮะท่านผู้ชม นะครับก็คือสัตว์ป่า ชนิดนี้นะครับจะมีการหวงถิ่นครับโอ้นู่นตัวใหญ่มากนะครับนู่นตัวใหญ่มากเลยครับ เป็นวัวกระทิงครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะน้ำหนักได้ประมาณสัก2 ตันนะครับ 2,000 กิโล นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไม่รบกวนเขานะครับเดี๋ยวเราจะทำการ หนีนะครับแล้วก็ไปหาถ่ายทำในจุดอื่นปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาไปนะครับตามมาครับท่านผู้ชมครับ ครับตามมาครับนี่คือร่องรอยแล้วครับคือเส้นทางนะครับที่เราได้ตาม ฝูงของ ควายป่ามานะครับ มาดู ครับ อ้าว นี่มันต้นอะไรนี่ โอ้ท่านผู้ชมครับนี่คือผลไม้ป่าอีกชนิดนึงครับที่ ไม่ได้กินมานานแล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทางบ้านมีใครเคยเห็นไหมครับนี่คือต้นของข้าวเม่าป่านะครับมีรสชาติที่เปรี้ยวนะครับ รสชาติอร่อยมากครับเรากินแบบคาต้นก็ได้นะครับ สุดยอดเลย ตะกล้องเรากินดูตะกล้อง
รู้ว่าเป็น ผลไม้หายาก
ผลไม้หายาก
เขตทุ่ง
นะครับตะกล้องกินได้นะครับ
หญ้า
พวกสัตว์ป่าส่วนใหญ่กินนี้ก็กินผลไม้ชนิดนี้กินเพื่อดำรงชีวิตอยู่ต่อไปนะครับตามมาครับหาแหล่งน้ำกันเถอะครับแล้วก็เดินตามทางครับร่องน้ำให้ครับกลับไป เดินตามมาเรื่อยๆครับเนื่องจากเขตนี้มันจะเป็น เกี่ยวกับ ป่าฝนเขตร้อนนะครับสัตว์ป่าก็น่าจะเยอะหน่อยอ้าว อันนี้คือ โอ้ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับ เดินมาเจอพอดีครับท่านผู้ชมนี่คือขุยของตุ่นครับขุยของตุ่นนะครับโอ้โหน่าจะมีประมาณถึง3ตัวได้ครับมี1 2 3นี่สามารถถ้าเราเอาอุปกรณ์มาเราสามารถดักได้เลยนะครับแต่เราก็ไม่อยากไปรบกวนเขานะครับให้รู้ว่าเรามาเจอพื้นที่ตรงนี้ว่ามีนะครับตามมาเลยครับเป้าหมายหลักคือตอนนี้คือต้องหาน้ำเพื่อประทังชีวิตดำรงชีวิตไปก่อนครับ นี่ครับรอยสัตว์ป่าครับรอยสัตว์ป่านะตามมานะ เอาละครับท่านผู้ชมผมเริ่มได้กลิ่นน้ำแล้วครับท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะมีแหล่งน้ำอยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยว น่าจะอยู่แถวข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือแหล่งน้ำครับเจอแล้วครับท่านผู้ชม นี่คือแหล่งน้ำของเรา แหล่งน้ำ พอเราใช้แหล่งน้ำเสร็จแล้วก็เก็บไว้นะ แล้วก็ไป ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ ยังภูเขานะครับตีนของภูเขาอีเห็นอมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำการสำรวจกันว่า มี สิ่งของหรือว่ามีพืชพันธุ์อะไรที่เรา ยังไม่ค้นพบอีกหรือเปล่าผมก็เตรียมของนะครับเตรียมถุงมาใส่นะครับกับพร้อมกับทีมงานสหายบ้านนอกครับเดี๋ยวตามมากันเลยครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับเป็น ช่องทางที่ชาวบ้านนะครับใช้ในการขึ้นมาหา หน่อไม้ด้วยครับขึ้นมาหาพวกผักพวกอะไรนะครับท่านผู้ชม ตามมาครับ ปกติแล้วเขตนี้ คนปกติเข้ามาไม่ได้ครับเราต้องใช้ ขออนุญาตจากเจ้าที่ป่าไม้ก่อนนะครับเพื่อเราที่จะเข้ามาทำการถ่ายทำแล้วก็เข้ามาทำการสำรวจ
สัตว์ป่ามันเยอะครับพี่จังเลย
ฮะ
สัตว์ป่าเยอะหรือว่าไง
ใช่ใช่เยอะทางเยอะ ครับปกติแล้วภูเขาเขตนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยที่มีการสู้รบกันระหว่าง พวกสคนะครับกับฝ่ายของรัฐบาลนะครับก็เขตแถวนี้ก็เป็นเขตของห้ามครับที่กรมป่าไม้ก็ไม่ขึ้นมาครับเพราะว่าเรายังเก็บกู้ระเบิดไปหมดครับก็จะเป็นการดำเนินงานของพวกเจ้าหน้าที่นะครับ เกี่ยวกับการเก็บกู้นะครับวัตถุระเบิดแล้วก็ อุปกรณ์กับดักต่างๆครับที่ได้ทำกันไว้ในสมัย ที่รบกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือหลังจากที่เราได้ทำการสำรวจนะครับในพื้นที่จากภูเขา เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราขึ้นไปข้างบนมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็คือมีเสียงกระซิบมาบอกว่าอย่าขึ้นไปนะอย่าขึ้นไปนะเราก็เลยลงมาครับ พอลงกลับมาแล้วพอดีที่มาเจอต้นขี้เหล็กครับก็เลยอยากจะเก็บไปแกงที่บ้านครับนี่คือต้นขี้เหล็กครับสรรพคุณคือใช้กินเป็นยานะครับถ่ายให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูด้วยนะครับมาครับเดี๋ยวผมจะพามาเก็บครับครับสำหรับ การถ่ายทำวันนี้ก็จะจบลงเป็นแค่นี้นะครับสำหรับทีมงานของพวกเราครับทีมงานสายบ้านนอกนะครับช่องสายบ้านนอกของเทือนนิวนะครับก็ขอจบนะครับการถ่ายทำสารคดีไปเพียงเท่านี้จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปที่ยอดเขานะครับ ไปไม่ถึงครับเนื่องจากได้ยินเสียงกระซิบมาว่า อย่าขึ้นไปนะอย่าขึ้นไปนะก็เลยไม่ขึ้นไปดีกว่าครับวิ่งกันโอ้โหลงมาครับลงมาถึงทุ่งนาแล้วก็เลย ขอจบการถ่ายทำแล้วก็ขอฝาก ช่องของทีมงานสายบ้านนอกไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ